ครั้งนั้นแล อุชยพราหมณ์ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ครั้นแล้ว ได้ปราศัยกับพระผู้มีพระภาคเจ้า ครั้นผ่านการปราศัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้ว จึงนั่งณที่สมควรข้างหนึ่ง แล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่ท่านพระโคดม ข้าพระองค์ใคร่จะไปอยู่ต่างถิ่น ขอท่านพระโคดม ได้โปรดแสดงธรรมที่เหมาะแก่ข้าพระองค์ อันจะพึงเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขในปัจจุบัน เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุขในภายหน้าด้วยเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนพราหมณ์ ธรรมะสี่ประการนี้ ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขในปัจจุบันแก่กุลบุตร ธรรมะสี่ประการคืออะไรบ้าง คือ อุฏฐานสัมปทา อารักขสัมปทา กัลยาณมิตตตา สมชีวิตา ดูก่อนพราหมณ์ อุฏฐานสัมปทาเป็นไฉน คือ กุลบุตรในโลกนี้ เลี้ยงชีพด้วยความหมั่นประกอบการงาน คือ กสิกรรม พาณิชยกรรม โครักขกรรม รับราชการฝ่ายทหาร รับราชการฝ่ายพลเรือน หรือศิลปกรรมอย่างใด ก็เป็นผู้ขยัน ไม่เกียจคร้านในการงานนั้น ประกอบด้วยปัญญาอันเป็นอุบายในการงานนั้น อาจทำอาจจัดได้ ดูก่อนพราหมณ์นี่เรียกว่า อุฏฐานสัมปทา ดูก่อนพราหมณ์ อารักขสัมปทาเป็นไฉน คือ กุลบุตรในโลกนี้ มีโภคทรัพย์ที่ตนหามาได้ด้วยความขยันหมั่นเพียร สะสมขึ้นด้วยกำลังแขน อาบเหงื่อได้มา ประกอบด้วยธรรม ได้มาโดยธรรม เขารักษาคุ้มครองโภคทรัพย์เหล่านั้นไว้ได้พร้อมมูล ด้วยความใส่ใจว่า ไฉนหนอ โภคทรัพย์เหล่านี้ของเรา พระราชาจะไม่ริบไป โจรจะไม่ลักไป ไฟจะไม่ไหม้เสีย นามจะไม่พัดพาไป ทายาทผู้ที่เกลียดกันจะไม่ชิงเอาไป ดูก่อนพราหมณ์นี้เรียกว่า อารักขสัมปทา ดูก่อนพราหมณ์ กัลยาณมิตตตาเป็นไฉน คือ กุลบุตรในโลกนี้ อยู่อาศัยในหมู่บ้านหรือนิคมใด บุคคลเหล่าใดในหมู่บ้านหรือในนิคมนั้น จะเป็นคฤหบดีหรือบุตรคฤหบดีก็ตาม เป็นคนหนุ่มหรือคนแก่ก็ตาม ที่เป็นผู้มีความประพฤติดีงาม ถึงพร้อมด้วยศรัทธา ถึงพร้อมด้วยศีล ถึงพร้อมด้วยจาคะ ถึงพร้อมด้วยปัญญา ก็ดำรงตนเจรจาสนทนากับบุคคลเหล่านั้น ศึกษาศรัทธาสัมปทา ตามผู้ที่ถึงพร้อมด้วยศรัทธา ศึกษาศีลสัมปทา ตามผู้ที่ถึงพร้อมด้วยศีล ศึกษาจาคะสัมปทา ตามผู้ที่ถึงพร้อมด้วยจาคะ ศึกษาปัญญาสัมปทา ตามผู้ที่ถึงพร้อมด้วยปัญญา ดูก่อนพราหมณ์นี้เรียกว่า กัลยาณมิตตตา ดูก่อนพราหมณ์ สมชีวิตาเป็นไฉน คือ กุลบุตรในโลกนี้ รู้รายได้แห่งโภคทรัพย์ และรายจ่ายแห่งโภคทรัพย์ แล้วเลี้ยงชีพพอเหมาะ ไม่ให้ฟุ่มเฟือยนัก ไม่ให้ฝืดเคืองนัก ด้วยคิดว่า รายได้ของเราจักต้องเหนือรายจ่าย และรายจ่ายของเรา จักต้องไม่เหนือรายได้ ด้วยอาการอย่างนี้ ดูก่อนพราหมณ์ เปรียบเหมือนคนช่างตราช่าง หรือลูกน้องคนช่างตราช่าง ยกตราช่างขึ้นแล้วย่อมทราบว่า ต้องลดออกเท่านี้ หรือต้องเพิ่มเข้าเท่านี้ ฉันใด กุลบุตรก็ฉันนั้นเหมือนกัน รู้รายได้แห่งโภคทรัพย์ และรายจ่ายแห่งโภคทรัพย์ แล้วเลี้ยงชีพพอเหมาะ ไม่ให้ฟุ่มเฟือยนัก ไม่ให้ฝืดเคืองนัก ด้วยคิดว่ารายได้ของเรา จักต้องเหนือรายจ่าย และรายจ่ายของเราจักต้องไม่เหนือรายได้ ด้วยอาการอย่างนี้ ดูก่อนพราหมณ์ ถ้ากุลบุตรผู้มีรายได้น้อย แต่เลี้ยงชีวิตอย่างโออา ก็จะมีผู้ต่อว่าเขาว่า กุลบุตรผู้นี้ใช้สอยโภคทรัพย์เหมือนคนกินลูกมะเดื่อ ก็ถ้ากุลบุตรผู้มีรายได้มาก แต่เลี้ยงชีพอย่างฝืดเคือง ก็จะมีผู้ต่อว่าเขาว่า กุลบุตรผู้นี้จักตายอย่างอนาถา แต่ถ้ากุลบุตรผู้นี้รู้รายได้แห่งโภคทรัพย์และรายจ่ายแห่งโภคทรัพย์ แล้วเลี้ยงชีพพอเหมาะ ไม่ให้ฟุ่มเฟือยนัก ไม่ให้ฝืดเคืองนัก ด้วยคิดว่ารายได้ของเราจักต้องเหนือรายจ่าย และรายจ่ายของเราจักต้องไม่เหนือรายได้ ด้วยอาการอย่างนี้ ดูก่อนพราหมณ์นี่เรียกว่าสมชีวิตา ดูก่อนพราหมณ์โภคทรัพย์ที่เกิดโดยชอบอย่างนี้แล้ว ย่อมมีทางเสื่อมสี่ประการคือ เป็นนักเลงหญิง เป็นนักเลงสุรา เป็นนักเลงการพนัน มีมิตรชั่วมีสหายชั่วเข้าพวกด้วยกับคนชั่ว ดูก่อนพราหมณ์ เปรียบเหมือนสระน้ำใหญ่ มีทางไหลเข้าสี่ทาง ทางไหลออกสี่ทาง มีคนมาปิดทางไหลเข้า เปิดทางไหลออกของสระนั้น ทั้งฝนก็มิตกต้องตามฤดูกาล ก็เมื่อเป็นอย่างนี้ สระน้ำใหญ่นั้น พึงหวังความเสื่อมอย่างเดียวไม่มีความเจริญเลย ฉันใด โภคทรัพย์ที่เกิดโดยชอบอย่างนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ย่อมมีทางเสื่อมสี่ประการคือ เป็นนักเลงหญิง เป็นนักเลงสุรา เป็นนักเลงการพนัน มีมิตรชั่ว มีสหายชั่ว เข้าพวกด้วยกับคนชั่ว ดูก่อนพราหมณ์โภคทรัพย์ที่เกิดโดยชอบอย่างนี้แล้ว ย่อมมีทางเจริญสี่ประการคือ ไม่เป็นนักเลงหญิง ไม่เป็นนักเลงสุรา ไม่เป็นนักเลงการพนัน มีมิตรดีมีสหายดีเข้าพวกด้วยกับคนดี ดูก่อนพราหมณ์ เปรียบเหมือนสระน้ำใหญ่ มีทางไหลเข้าสี่ทาง ทางไหลออกสี่ทาง มีคนมาเปิดทางไหลเข้า ปิดทางไหลออกของสระนั้น ทั้งฝนก็ตกต้องตามฤดูกาล ก็เมื่อเป็นอย่างนี้ สระน้ำใหญ่นั้น พึงหวังความเจริญอย่างเดียว ไม่มีเสื่อมเลย ฉันใด โภคทรัพย์ที่เกิดโดยชอบอย่างนี้ ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ย่อมมีทางเจริญสี่ประการ คือ ไม่เป็นนักเลงหญิง ไม่เป็นนักเลงสุรา ไม่เป็นนักเลงการพนัน มีมิตรดี มีสหายดี เข้าพวกด้วยกับคนดี ดูก่อนพราหมณ์ ธรรมะสี่ประการนี้แล ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุขในปัจจุบันแก่กุลบุตร ดูก่อนพราหมณ์ ธรรมะสี่ประการนี้ ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุขในภายหน้าแก่กุลบุตร ธรรมะสี่ประการเป็นไฉน คือ ศรัทธาสัมปทา ศีลสัมปทา จาคะสัมปทา ปัญญาสัมปทา ดูก่อนพราหมณ์ ศรัทธาสัมปทาเป็นไฉน คือ กุลบุตรในโลกนี้ เป็นผู้มีศรัทธา คือ เชื่อพระปัญญาตรัสรู้ของพระตถาคตว่า แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ทรงเป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้เองโดยชอบ ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจารณะ เสด็จไปดีแล้ว ทรงรู้แจ้งโลก ทรงเป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึก ไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า ทรงเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ทรงเป็นผู้เบิกบานแล้ว ทรงเป็นผู้จำแนกธรรม ดูก่อนพราหมณ์ นี้เรียกว่าศรัทธาสัมปทา ดูก่อนพราหมณ์ ศีลสัมปทาเป็นไฉน คือ กุลบุตรในโลกนี้ เป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ เป็นผู้เว้นขาดจากการลักทรัพย์ เป็นผู้เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกาม เป็นผู้เว้นขาดจากการพูดเท็จ เป็นผู้เว้นขาดจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ดูก่อนพราหมณ์นี้เรียกว่า ศีลสัมปทา ดูก่อนพราหมณ์ จาคะสัมปทาเป็นไฉนคือ กุลบุตรในโลกนี้ มีจิตปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทิน มีจาคะอันสละแล้ว มีฝ่ามืออันชุ่ม ยินดีในการสละ เป็นผู้ควรแก่การขอ ยินดีในการจำแนกแจกทานอยู่ครองเรือน ดูก่อนพราหมณ์นี้เรียกว่าจาคะสัมปทา ดูก่อนพราหมณ์ ปัญญาสัมปทาเป็นไฉน คือ กุลบุตรในโลกนี้ เป็นผู้มีปัญญาคือ ประกอบด้วยปัญญาที่ตามเห็นความเกิดและความดับ เป็นปัญญาประเสริฐ เป็นไปเพื่อความรู้แจ้งแทงตลอด เป็นหนทางจะให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ ดูก่อนพราหมณ์นี้เรียกว่า ปัญญาสัมปทา ดูก่อนพราหมณ์ธรรมะสี่ประการนี้แล ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุขในภายหน้าแก่กุลบุตร คนที่ขยันในการทำงานไม่ประมาท จัดการงานเหมาะสม เลี้ยงชีพพอเหมาะ ย่อมรักษาทรัพย์ที่หาได้มา คนที่มีศรัทธา ถึงพร้อมด้วยศีล รู้ถ้อยคำ ปราศจากความตระหนี่ ย่อมชำระทางสัมปรายิกถประโยชน์อยู่เป็นนิจ ธรรมะแปดประการดังกล่าวมานี้ อันพระพุทธเจ้าผู้มีพระนามอันแท้จริง ตรัสว่า นำสุขมาให้ในโลกทั้งสอง แก่ผู้ครองเรือน ผู้มีศรัทธา จาคะ บุญนี้ย่อมเจริญ แก่ผู้มีเหย้าเรือน เพื่อประโยชน์ในปัจจุบัน และเพื่อสุขในภายหน้า ด้วยประการฉะนี้